ลูกสูบดิสเบรกต่อเลยนะคะ ตัวนี้ระบุรุ่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าชื่อเรือนลบหายไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีวัดนะคะ วัดวงนอกวงในความหนาร่องอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ดูว่าหน้าตาเหมือนกัน ก็จะใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกัน จะมีตำหนินิดนึงนะคะ สนิมนิดนึง เพราะว่า ไม่มีถุงพลาสติกให้มานะคะ เพราะว่านี่เราเพิ่งนำมาใส่นะคะ พอโดนความชื้นแล้วก็ สนิมตามที่เห็นเนี่ยค่ะ นิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่มีผลนะคะ ไม่ผลกับการใช้งาน มีมาร์ค3จุดนะคะ โอเค วัดเลยค่ะ วงนอกเลย วงนอกตรงเส้นผ่าศูนย์กลางได้ 57 มิล ความหนาหรือความสูงนะคะของลูกสูบของเราอยู่ที่ 51 นะคะ หรือ 50.5 50 ครึ่ง แล้วก็ส่วนที่ จุดต่อไปที่เราจะวัดนะคะ ก็เป็นร่องตรงนี้เนาะ วัดให้เลยค่ะ อยู่ที่ 54.5 แล้วก็ขอบนี้เนาะ 56.5 นะคะ 56.5 แล้วก็รูใน ก็ 40 49 นะคะ ประมาณ 49 ได้ ก็ตามนี้เลยค่ะ ชื่อรบเลือนหายไปก็เลยแบบ โอเค ต้องใช้วิธีวัดนะคะ แบบนี้ได้เลย